สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับพวกเราแก๊งป่วน ห้าคน วันนี้เราจะมาเล่นเซิร์ฟสเก็ตแบบ พิสดารเซิร์ฟสเก็ตเขาจะใช้ขาแต่เราไม่ใช้ เราใช้ตูด ไปดูกันความท้าทายใหม่
น้อยออก
อ๋อย โอ้อ้าวนี่ครับไอ้หม่ำ
คนสองคนสอง คนสอง
ยังไม่ทันเล่นจะล้มนะ
น้อยออก
เฮ้ยกูเสียตังค์โอ้ย
อ่าบูมไอ้บูมคนสองไอ้บูมคนสองนะ
อ่ากูก็สี่
คนท้ายครับไปกันเลยกันทุกคนเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยซ้อมซ้อมมาดีซ้อมมาดีซ้อม
ซ้อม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 
เหี้ยทางนี้โคตรเจ็บอ่ะ
ตามครับผม
เลยดิ
ทุกคนอย่าทำตามนะอันตราย
อันตรายครับผม
เฮ้ยเราใส่เสื้อไม่ใส่
หนึ่งสอง
ต้องใส่อุปกรณ์
ไป
ไปลูก
หมูแดงไปแล้วครับคนหนึ่ง
เฟลเฟลหนึ่ง
หมูแดงไปคนหนึ่งครับ มืออย่างดีครับคนนี้เขาเซฟ
เย้ วัยรุ่นยิปปี้เรา ฮิปปี้ฮิปปี้ ฮิปปี้
ขอมาบอกนะ
เฮ้ยมันไม่ตรงอ่ะ
การไปการรถ
หนึ่ง สองสาม
ไปแล้วจังหวะนี้คนที่สอง
ไอ้เนี่ยมันยกล้อ
ที่บวยคนที่บวย
ของใหม่ของใหม่
ไม่
คนที่สองใหม่ครับคนที่สองของใหม่เหี้ยหลัง
โอ้ยยังใหม่ทำไมอ่ะเมื่อกี้บวยอะไร
ไอ้เหี้ยนายมันหายไม่ดีอ่ะ
อ่าโทษเอามาเอามาเอามา
อ่า อ่าโมคะ
ปิดคลิปเลย
มามามา
ปิดคลิปเลยไอ้ซันการรถ
เฮ้ยอย่าเพิ่งให้กูนั่งตรงๆ
นะครับน้องๆทำตามครับผม
การการตรงนู้นตรงการลงเฉาะซอยนั้นก็ได้
เจอมันไปหน้า
หนึ่งสองสาม
นี่ โซจีด
แม่ขาวเลย
ดูเอาปาก
แป๊บแป๊บแป๊บ มา
เฮ้ยรอเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขียนต่อดิรออะไรอ่ะ
แสบเลย
โอ้โหคนนี้โอ้โห โอ้โห โอ้โหลืมใส่เบรกมือ
เฮ้ยถอนยังไงวะโอ้ยควายเอ้ย
ไหนครับดูแผลนะครับ
ต่อไปใครครับ
ต่อไปครับได้แผลครับ
อุ้ยได้แผลอุ้ยอุ้ยได้แผลได้แผล
เฮ้ยไอ้ฟิล์ม เปลี่ยนตากล้องเลยให้ฟิล์มเขียน
ไม่เอาไม่เอา ไม่เล่นตากล้องไม่เล่น
ว่าใครจะได้ที่หนึ่งไม่ต้องพูด
ตามผมครับตามผมครับ
เฮ้ยเขียนนายดิ
เฮ้ยใครใคร
นี่ครับนายน้อยผู้ผลิตเจริญยนต์
ไปไปกู
โอ้โห
โอ้หลุดแม่หลุดเลย
โอ้โหสปอนเซอร์ไม่เข้าแล้วอย่างนี้
โอ้จบจบเลยเอาเอาหมวกนี้ไปใช้ก่อน
ไอ้รองเท้าหนึ่งดิ
ติดกาวยึดเอา
ซ่อมซ่อมซ่อมอยู่ครับตอนนี้
ย้ำ
เอ้ยค่อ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 ย
สปอนเซอร์หมวกเข้าได้นะครับ
ย้ำ
ชื่อผู้แสบแผลว่าจะไปล้างแล้ว
ชื่อคลิปชื่อคลิปนี้ดีกว่าเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นเซิร์ฟสเก็ต
โหก็ชิวอ่ะ
โอ้ไม่แรงเลยเข็นต่อดิ
ไอ้ตานี่การเขียนทางแรงเยอะ
ไอ้ซันเขียนมานี้
ดิกกี้กู
เอาไม่เอาไม่โมคะโมคะ
ดิกกี้กู
โมคะ
โอ้โห วัยรุ่นตูดแดง
โอ้โห
ดิกกี้กูดิกกี้กู
โอ้โห โอ้โหตะคิวโอ้โห
ไอ้ไอ้นายนายเอาใหม่
เฮ้ยเหี้ย
นี่เอาใหม่อีกทีนึงอ่ะ
โมคะ
ไอ้เหี้ยมึง
ไอ้เหี้ยสองพันกว่าบาทเลยเว้ย
อยากจะเจ็บตัวกันเหรอวะ
ถ้ามึงถือถืออย่างเดียวไม่ต้องจับแล้ว
แหม เอาดิ
ไปยัง
เอาเลย
แรงๆหน่อยคนเนี้ยแรงๆหน่อย
เฮ้ยมีใครดักหน้ารถ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่า
เบา เบา
โอเค
อย่าลืมนะครับสะสมผลิตเจริญยนต์
กินหนูก่อนนี่เหี้ย
สปอนเซอร์หลักไอ้เหี้ย
เนี่ย ถ้าใครอยากกินหมูกรอบไม่ต้องไปสั่งหนีเรื่องอย่างนี้ได้แน่หมูกรอบ
นี่ได้หมูแดงไงหมูแดง ตากล้องครับตากล้อง
เอ้ยไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
อีกคลิปแล้วอีกคลิปเลยว่า
เออคลิปเลยคลิปเลย
อ้าวสวัสดีครับก็อย่าอย่าย้ำเอ้ยย้ำย้ำนะ
เหลียวจริง
ว่าอย่าเล่นแบบนี้อันตรายต้องมีผู้ปกครองดูแล
ผม
ใช่ครับ
ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ผมนะ
มันเป็นคลิปเล่นๆไปเลย